สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้พวกเฮาก็อยู่ค่ายพี่โอมิวสิกนะครับมื้อนี้ก็จะมาถ่ายไอ้มาอัดเพลง
ครับ
อัดสองเพลงพร้อมมื้อนี้
อืม อืม
จะไหวไหม
อืมได้ได้เดี๋ยว
เออ
เบิ่งสภาพเราโลด
เบิ้งรถครับ
อืมครับผม
ไปลอยกินเหล้ามาแต่ตอนใดบุ
อืม
ขึ้นรถมาเป็นไล่ตางเลย
ยังเขาเผลอไปได้หรอ
เดี๋ยวบอกบอกไปทางแฟนคลับหน่อยนะครับ
อืม
ลุงชายจะเลิกกินเหล้าแล้วตอนนี้ถ้าเวลาเจอลุงชายที่ไหนเอาเอาไวตามิลให้ลุงชาย
เออ
แลคตาซอย
ส่งมาก็ได้ส่งมาก็ได้คันส่งมาทั้งไปรษณีย์ได้ก็ส่งมาเลย
เป็นนอกแลคตาซอย เออ
ได้กี่เลิกแล้ว
ตอนนี้เสียงานเสียการคักแล้วลุงชาย
ได้ถอดใจ ได้ถอดใจแล้วครับผม
ตอนนี้ลุงชายเปลี่ยนซื้อแล้วนะ
จากไทยรัฐชานนท์
บ่แม่น
บ่ได้เปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยนเป็นลุงช่วย
ลุงช่วย
ลุงช่วย ลุงช่วยหัวคาย
ลุงชายหัวควาย โอ้ไอ้บ้ามึงคิดได้ไงวะ กูจะบิดเบี่ยงเบี่ยงประเด็นนะ
มื้อนี้เฮาก็ มื้อนี้เฮาก็มาอัดสองเพลงมีเพลงหยังได้ปะเพลงปล่อยบ่
ปล่อยกับคนนี้คนนี้
กับเพลง
คนนี้คนนี้
จับจูด
จับจูด
หัดร้องเครื่องมือพะนะ <laughs> เกือบตาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท้องเอาว่าซั่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว ไอ้
แสดงว่าสู้ลุงชายไม่ได้นะลุงชายไม่เคยซ้อม
บ้า ไอ้
บ่เคยซ้อมแล้วเอาทีละท่อนเนาะ
บ่เคยสอบจากเพลง
ไอ้บ้าไอ้คลิปเมื่อกี้นะที่ว่าเมื่อกี้นะว่าอย่างก็
ลุงช่วยไง ลุงช่วยหัวขวาเอ้ยลุงช่วยหัวคาย
ลุงชาย
แกยังคิดไม่ทัน
บ้าเมื่อกี้ใจกำลังคิดอยู่เออ
อ๋อ
ลุงชายหัวคุ้ย
บ้าใจที่เอาไปบอกอยู่ในนั้นนะ
อ๋อ
อืม
เออ เปลี่ยนซื้อแล้วเป็นลุงช่วย ลุงช่วยหัวคาย
ลุงช่วย อืมถ้าว่ากลับกันกับมึงลุงใจหัวควายเลย
แล้วก็วันนี้วันนี้เป็นวัน
เออ
วันก่อนจะถึงวันเกิดของตั้ม ณัฐกฤษณ์นะฮะ
ครับ
ครับผม
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้เลี้ยงใหญ่เห็นบอกว่าพรุ่งนี้จะ
ใส่ชุดนี้ข่อยเลิกอ้วนเลย
จะปิดโครงการสี่เลี้ยงเลยพรุ่งนี้
โอ้โห
โครงการสามผมจะปิดถนนโครงการสามเลยไม่ให้
โครงการสาม โอ้โห
ทั้งบางแถวธงเลยนะครับ
ไม่มีให้ให้เข้านะปิด
ปิดทั้งบางแถวธงเลย
เอา
ปิดเลี้ยงวันเกิด
เอาเวทีไปลงให้ลุงชายร้องคนเดียว
อืม
ต้องบอกต้องบอกว่า
เดี๋ยวได้ยำยำปากเอาแล้ว
ปิดซ่อมถนนไม่ใช่ปิด <laughs> ปิดซ่อมถนน
บ่ เอา power บ้านเขาไปพร้อมนี่
เขาเบอร์ก็ยัง
อ๋อ
เอา
ของเจ้าบ่ต้องหยังดอกอัน
เนี่ยพี่โอมิสิกเขาเนี่ย
ลำโพงน้อยๆน่ะ
เอาโปรโมทเลยเอาพี่โอมิสิกเขาไปโปรโมทเลยเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแยะเลย
ถามว่า
มันขายอยู่ใส่ พูดเลยอยู่ทั้งโครงการสี่โครงการสามใจกับผู้รู้คือกันเขาถามมาใจก็บอกเขาไปพวกในตลาดไหม
เออ
พวกพวกพวกว่าเป็นพวก
ใจก็ พวกในตลาดมันถามว่าไอ้ค่ายพี่โอมิสิกมันอยู่ใส่
เออ
เออ
มันก็อยู่นี่แหละใจก็คุ้นๆอยู่
อยู่ใส่
มันก็ยืนหนีมันก็ยืนหนีมันก็ถือแล้ว
มันบ่แม่น ไอ้ตอนเนี้ยเขาอยู่นี่เขาฮู้
มีแต่ข่อยผ้ามาเจ้าคือหูว่าอยู่ใส่
แต่ว่าอยู่ในตลาดมันถามใจก็บอกว่ามันเข้าไปซอยนี่จังสั้นจังซี่อืม
บอกไม่ถูก เออ
อืม
สวัสดี
มันเข้าไปในลักษณะนี้เลยอืม
มั่ว มั่วแล้วเริ่มมั่วแล้ว
โอ้เจ้านี่ก็ได้
โอ้เขาถามกันเต็มนะเขาถามกันเต็มเลย
เออเขาอยากมาถ่ายรูปไง
อืมเขาอยากมาเห็นใคร
อืม
อืม
ใช้กับบ่หูกันน่ะ
โอเคเดี๋ยวจักหน่อยบ่เฮาพากันจะพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศว่าลุงชายเราจะอัดทีละท่อนคือเก่าบ่
คือเก่านั่นล่ะ
มันแหงอยู่แล้ว
ขี้ข้านแบบนี้เล่าคือกันนั่นล่ะ
มัน
วันนี้
ดูมือนี่แห้ง
ปกติของ
วันนี้
ลืม
ใจ
วันนี้สลบคาไมค์วันนี้
อันอัดบ่ได้ข่อยล้ำแหวนใส่แล้วมื้อนี้นะข่อยบอกว่าให้กินเหล้าแต่อัดบ่ได้ข่อยล้ำแหวนเลย
อิหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเลยเจ้าพาข่อยมาร้องเพลงเนี่ย
เอา
ข่อยพาเจ้ามากินขี้บ่ซั่นมาขายเพลงก็สิมาหาเพลงตัว
มาร้องเพลงมาอัดเพลงเอากินน้ำเยอะๆนี่เอาเสียงไม่มีแล้ว
จัดน้ำเยอะๆเลย อืม
จัดไปก็ทำนั่นล่ะมันอยู่ในเส้นเลือดหมดแล้วโอเคครับไปรอเบิ่งไอ้บรรยากาศในห้องอัด
ครับผม
บอกกับความหาบ่ดูสู้ๆสู้ๆว่าสิ
เฮ้ย ปอม ปอมเอ้ย สู้นะครับ สู้ สู้สู้
ใครจะจริงใคร
เอ้ย
อุ้ยผมขึ้นก่อนแล้ว
ไม่ได้อีกแล้ว
มันบ่ทันได้ขึ้นอยู่
เอา จะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไร
มนุษย์
เกิดเป็นมนุษย์
โอเค
เอาคือเสียงเนี้ยคือนูดคือยาวเด้อ
สิ้นสุดแค่ตาย
สิ้นสุดก็แค่ตาย
ไม่ไม่มีไม่มีก็
ชิ้นสุดแค่ตายบ่มีก้อ
สิ้นสุดแค่ตาย
สิ้น
โอ้ย
สิ้นสุดแค่ตาย
เอาแค่นี้แหละ สิ้นสุดแค่ตาย
ไอ้ท่านนั่นได้แล้วมา
ได้แล้ว
เออสิ้นสุดแค่ตาย
สิ้นสุดแค่ตาย
สูงกว่านี้
ผิดที่เอาไหมสิ้น
สิ้นสุดแค่ตาย
<laughs>
ใครจะเมินใครจะมองใยจะต้องไว้วันใครจะใส่ร้ายกันใยจะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาใครจะนินทาเราใยจะต้องทุกข์ใจสำหรับมื้อนี้เฮาก็อัดเสร็จแล้วเป็นไงลุงชาย
เรียบร้อย เบิ้งเนี่ยไปได้ดมดมอย่าดมเลย
บ่ได้
โอ้
บ่ได้อัดบรรยากาศอีกท่อนนึงน่ะที่เฮา
เอ้ย
ครับผมสวัสดีครับผมชายรัช
ร้องเพลงแรกบ่ได้อัดบรรยากาศไว้
เออ
นนท์นะครับ
ดินรั่วๆนะ
เออรอบนี้รัวๆบ่ได้อัดบรรยากาศให้เบิ่ง
เดี๋ยวถามว่าอัดตั้งแต่กี่โมง
โอ้
ตั้งแต่
โอ้เฮามาตั้งแต่หกโมงเด้
หกโมง
อ
ตอนืนี้
ม
สามทุ่มครึ่ง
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 อืม
เพลงจับจูดเนาะบ่ได้ซ้อมเนาะ
ถามว่าช้าที่ใครนะฮะ
ซ่าคักนี่ใช้เวลาสองเพลงไปปาไปสองชั่วโมง
บ่ได้ ใช่ ใช่บ่จะได้บอกนี่เดียวหลายรอบแม่งแค่คำสองคำนี่มันเอาบ่ได้
เดี๋ยวอย่าเจ้าน่ะโดนก็มู
บ่แต่ยังผ่านเทคเดียวเลยแต่บอกนี่แค่คำสองคำมันจำบ่ได้อาจารย์มันบอกอยู่
เป็นเป็นจังไดสาม สามคนสามสไตล์บ่เพลงมื้อนี้
ได้
เออ
เดี๋ยวเบิ้งนะครับเดี๋ยวเบิ้ง
ฮะ สามคนสามสไตล์บ่
ฝากกันด้วยครับเพลงปล่อยกับ
คนนี้คนนี้นะครับ
คนนี้คนนี้
เพลงเพลงคนนี้คนนี้เป็นเพลงที่ร้องยากบักคักนะครับ
สองเพลงนะครับ ยากแห้ง
ยาก
มันมีท่อนแรป
ครับอย่าลืมนะครับ
แต่
หลาย
แต่บักสามคนนี่มันก็ยังยากมันจูนบ่เข้ากันยังวะ
เจอ เจอท่อนแรปเข้าไปลุงชายฟันปลอมกระเด็น
แต่แต่แม่นลุงชายแรปนะสอดแกล้งกับบ่แล้ว
ตาย ตายเลยตลาดแตกคักๆงานนี้
ด้วยด้วยความที่ว่าลุงชายเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะผมก็เลยซื้อเครื่องมือทำฟันมาให้ลุงชายนะ
ยัง
เครื่องมือทำฟันมาให้ลุงชายนะฮะเป็น
โอ
อุปก้รณ์
ยตายแล้ว
หมอฟัน
ไปขูดหินปูน
จะมาให้ขุดหินปูน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยว
ไปดูฟันแมว
ขูด
ไอ้ไอ้
นะครับ
หินปูนยิงแขวให้ขูดหินปูนก็ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้มันอันที่ทันตแพทย์เขาใส่กันบ่แม่นบ่
แมน
มันก็ใช่ไง
แมนแล้ว
ใช่
อันนี้อันนี้
ว่าใส่เฮ็ดหยังบ่เข้าใจ
อันนี้ไปสัตว์ซองเบิ้งอันย่ำขูดหินปูน
ไหนลองผิวสิผิวปาก
ผิวบ่ได้
ลองลองเบิ้งลองเบิ้ง
ผมเพิ่งผมเพิ่งรู้นะคนไม่มีฟันผิวปากไม่ได้
เอาเอา เอาเอากล้องไม่ไกลๆลองลองเบิ้งลองไอ้กล้องจับผิวปาก
บ่ได้อีหลี เมื่อก่อนนี่นะเมื่อก่อนนี่ใช้ผิวเป็นเพลงเลยแต่ตอนนี้มัน
เอาลองเบิ้งกล้อง
มัน ดกบ่ได้
เอาผิวลองเบิ้ง มีแต่ลม
บ่ได้อีหลี
มีแต่ลมออกมา
ไอ้บอกเลยว่าบ่ได้แต่เกียใช้
อีหลีนะครับ
ผิวเป็นเพลงนะ
ผมเพิ่งรู้ ผมตั้งแต่น้อยจนใหญ่เกิดมาผมเพิ่งรู้ว่าคนบ่มีแขวผิวบ่ได้อีหลี
มันบ่ได้จริง
เพราะว่าลมมันปะทะแขวเด้
แต่ก่อนนี่ใช้
เออ
ลมมันปะทะแขวออกง่าย
ผิวออกมาเป็นเพลงเลยแต่ตอนมันมีแขวในนิดหน่อยนะเพราะแต่แขวออกมาหมดนี่
อืม
ก็คือเขาเขาเป่าใบไม้มา
พยายามเฮ็ดแล้วพยายามเฮ็ดแล้วมันก็บ่ได้เพลงแล้ว
ก็บ่ได้
แบกความช้ำมาตามหาเธอจังที่มันได้เด้
เออ
คันมันออกเสียงมันได้แต่มันผิวบ่ได้
เออ
เพลงมันพออีหลีของสำรันบุระ
เออ
เอาโอเค
ครับผมมื้อนี้เขาก็ใช้เวลาไปหลายเติบนะครับ
โอ้
ครับ
หลายชั่วโมง
คนเมื่อยก็อาจารย์แม่นไปละเมื่อย
ประมาณสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับสี่ชั่วโมง
ยาวนาน
อาจารย์แม่น
สองเพลง
เอ้ยตั้งแต่บุญตั้งแต่บุญจนเดี๋ยวนี้เห็นสามทุ่มกว่าแล้วครับผมอืม
ยิ่งเมื่อยเนี่ย
จะได้
ลำบากมากเลย
จะได้เอาฝากคนติดตามเพลงเข้านำ
ใช่ก็ว่ากดแชร์กดไลค์ใช้หลายๆด้วยครับผม
อืม
ถ้าจีออกผลงานมาใหม่ๆเดี๋ยวใช้ไปแกะก่อนอยู่ข้างขวาพุ่นละ
มีการไปแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคยแก่กับเขาด้วยเหรอ
เจ้าบ่เคยแกะจะมีแต่จับจูดเอาทีละตอน
เดี๋ยวแต่เมาเมาไม้เมาไม้ดังอยู่ท่อนหนึ่งเบื่อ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 
เบื่อเบื่อ
อุ้ยไอ้ตัวนี้มันฮิตติด
เบื่อเบื่อ
โอ้ยเบนชลา
ตลาดแล้ว
นะ
ทิศก็เอา
ตัวนี้
แต่
ผาผาคณิตก็ไปเล่น
นุกก็เอา นุกธนดลโอ้ยเยอะแยะ
แต่แต่ตอนอัดอัดร้องยังไงนะเบื่อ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 
บ่ตรงที่
จูนยากไอ้ดิตัวนี้
สามชั่วโมงครับกว่าจะได้แต่ละเพลง
ใช้ยางเข้าไปในตลาดเขาบอกว่าใช้เอาเอาร้องเพลงอันเบื่อเบื่อให้นะแต่ จักสิว่าจังได
<laughs> ลองมาเป็น
บอกยากอีหลี เบื่อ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 จังที่มันได้เลยฉันเบื่อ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 
อ่ะ ฝากพี่น้อง
เออ
ฉันโคตรจะเบื่อจังที่มันเฮ็ดได้เด้แต่แต่พอเขาขอในตลาดมันเฮ็ดบ่ได้
เออ
<laughs> จำไม่ได้
ในตลาดมันเฮ็ดบ่ได้
เอา
ฝากพี่น้อง
ฝากฝากพี่น้อง
ฝากฝากเพิ่น
ครับผมครับใช่อาจารย์นนท์ครับกับทีมงานครับผม
อ่ะ
ค่ายพี่โอมิสิก
ฝากเพลงเนี่ย
ฝาก
เพลง
นะครับ
เพลง
อิหยังเฮาอัดมื้อเนี่ย
ฮะ
เพลงอิหยัง ฝากสองเพลงเนี่ยที่เฮาอัด
เพลงปล่อยเพลงปล่อยกับเพลงคนนี้คนนี้ เพลงปล่อย
เป็นคนร้อง
เอากับพวกเขานี่ล่ะ
เขากับเฮาสามคนนี่ล่ะ
เขาร้องน้ำกันนี่บ่
เออ
เออ
สามคนนี่นะคนละท่อนนี่นะ
เออ อืมนี่ละตอน
โอ
เพลงปล่อ้ยกับเพลงคนนี้คนนี้
ครับผมเพลงปล่อยนะครับกับเพลงคนนี้คนนี้นะกดให้กดได้หลายๆนะ
เบิ่งติดตามได้ที่ช่องนี่ติดตามได้ที่ช่องนี่นี่
YouTube ครับผมค่ายพี่โอมิสิครับ
YouTube หยังช่องหยัง เออ เบิ่งกันเร็วๆนี้นะครับผมรอติดตามกันนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานำ
ครับ เดี๋ยวใช้ ที่ได้เดี๋ยว
ตบ ตบสำรวจเท่าเพลงกันเยอะ
บ่ บ่ บ่ใช้อาจารย์นั่นอยู่ท้ายหนังอีกเด้นี่
เออเออ
เราจะเปิดกล้องเองนะใช้มีโอกาสโด่งดังอีกเยอะนะ
อืม เงินน่ะ
เพื่อนนะ
หนังหนังเรื่องต่อไปลุงชายเป็นหมอผี
นั่นไง
สนุกนะฮะเป็นหมอผี
นั่นไงแค่
เป็นเป็นพ่อพระเอกพระเอกเป็นคนเห็น
เราเคยเกริ่นไว้แล้ว
พระเอกเป็นพระเอกเป็นคนเห็นผี
ว่าเราจะเปิดกล้องเอง
อืม
นางเอกเป็นผีพระเอกเป็นคนเห็นผี
อืม
อืม
ลุงชายเป็นหมอผีแล้วก็มีลูกสมุนนี่แหละครับ
ใครใครมาเป็นพระเอกนะ
ฮะ เดี๋ยวกำลังเดี๋ยวจะรับแชทอีกรอบหนึ่ง ว่าจะได้ใครเป็นพระเอกนะฮะรอบนี้กำลังรับลุ้นอยู่ พระเอกได้ออกสามฉากเหมือนเดิม <laughs> โอ้ย
บ่อันสองคนนี่มันท่านบ่ท่านรอพอบ่เด่น
ลุงชายอยู่ไม่ได้ ฮะ
ต้องเอาบักมือที่สามไปน้ำน่ะ
มัน มันหนีออกจากลุงชายไม่ได้ไง
โอ้
สองคนนี้มันต้องอยู่กับลุงชายพระเอกมันต้องอยู่ข้างนอก เออ
สามหนุ่มสามมุมนี่จะยางออกไปตลาดเขาก็รู้แล้วเอาพวกสองอันไปใส่ไป
อ่าโอเคครับ
เขาถามเถอะ
สำหรับมื้อนี้พร้อมกับขออำลาทุกคน
ครับสำหรับมื้อนี้เพราะ แม่นนะครับ
นะครับรอติดตามเพลงพวกเฮานำนะครับ
ครับผม
อือฮึ
อ้าว bye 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 ส่งจูบพี่น้องนำ
บายครับผม
ส่งจูบส่งจูบ
บ่อยากหนีจากเจ้าเวลามันมาไหลคันบ่อยากใจจากพี่น้องเวลานั้นมันไหลมานะครับผม
นะครับผม
ซื้อซื้อไหมซื้อไหมก่อน
นะ
นะฮะ
ยังก่อนซื้อยังก่อน
เปลี่ยนซื้อเป็นลุงช่วยแล้ว
ลุงช่วยลุงช่วยยังก่อน
ลุงช่วยหัวคาย
ลุงช่วยหัวคาย
อื
ลุงชายหัวควาย
ม ไอ้ลุงช่วยหัวใครนี่มัน
เอาเอาไปไปที่ไปอีหลีเด้อประเทศนี้
อีหลี ครับผมครับอำลาพระจากครับผม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ